กรณีการตั้งคำถามพ่วงนะคะของแม่น้ำที่เหลืออยู่อะค่ะสนช.
สปทนะคะ
สปท.ปรึกษาแล้วส่งให้สนช.เป็นคนตั้งคำถาม
ปรึกษาและสนช. เคาะ
นายคำนวณสิทธิสมานนะคะเลขานุการคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าวิปสปทนะคะแถลงผลการประชุมเกี่ยวกับการเสนอความเห็นต่อสนช.เพื่อประกอบการพิจารณาในการตั้งคำถามประชามติค่ะว่าการเสนอความเห็นดังกล่าวต่อสนช.ควรคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศเป็นส่วนรวมควรเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการบริหารประเทศสามารถนำความเห็นส่วนใหญ่ของประชาชนในประเทศเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความสงบเรียบร้อยรวมทั้งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการกำหนดทิศทางของประเทศหรือการบริหารประเทศได้รวมถึงต้องเป็นคำถามที่ร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้เพื่อเป็นทางออกในการแก้ปัญหาของประเทศทั้งนี้จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะคะในวันนี้นั่นเองฟังเสียงคุณคำนูนค่ะ
ควรเป็นคำถามที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการกำหนดทิศทางของประเทศหรือการบริหารประเทศได้ ควรเป็นคำถามที่ร่างรัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติไว้เพื่อเป็นทางออกของการแก้ปัญหาของประเทศทั้งนี้ลักษณะหรือความคิดเห็นที่จะกำหนดเป็นคำถามให้เป็นไปตามญัตติที่สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้เสนอต่อที่ประชุมสภาส่วนลักษณะคำถามจะเป็นประการใดนั้น ก็ให้สมาชิกเนี่ยสามารถ ยื่นญัตติต่อที่ประชุมได้ ซึ่งขณะนี้ก็ ทราบว่ามีญัตติ เตรียมที่จะยื่นเข้ามาอย่างน้อยที่สุดก็2ญัตตินะครับ
ที่ประชุมวิปสปท.ได้พิจารณางานปฏิรูปจำนวน 8 เรื่องนะคะอาทิรายงานการปฏิรูปประเทศของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเรื่องการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมโดยจะมีการประชุมสปท.เพื่อพิจารณาในเรื่องนี้เนี่ยในวันจันทร์หน้านะคะก็คือวันจันทร์ที่ 4 เมษายนกล่าวโดยสรุปก็คือ การเหตุผลนะคะในการประกอบการพิจารณาในการตั้งคำถามประชามติเนี่ย1ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ประชาชนและประเทศเป็นส่วนรวมนะคะ2เนี่ยต้องเกี่ยวกับการบริหารประเทศที่มันมีผลกระทบกับประชาชนทั้งประเทศ3เนี่ยจะต้องแก้ไขปัญหาให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ4เนี่ยต้องก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการกำหนดทิศทางของประเทศแล้วก็5คือร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้บัญญัติเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาประเทศซึ่งตอนนี้มีการส่งญัตติเนี่ยมา2คนแล้วนะคะมีพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชกับนายวันชัยสอนสิริซึ่งเห็นบอกว่าสปท.เนี่ยจะเสนอคำถามกี่คำถามก็ได้นะคะคือแล้วแต่เลยเพื่อให้กับสนช.เนี่ยในการพิจารณานะคะ
ค่ะ
สรุปคือไม่สรุป
ก็ อาจจะมี10คำถามส่งไปที่สนช.
โอ้
แล้วสนช.ก็จะเป็นคนเลือกว่า
เจ้าคำถามไหน
แล้วก็น่าจะได้หลายคำได้หนึ่งคำถามค่ะในการถามประชาชนในการลงประชามติเนี่ย
ได้แค่หนึ่งคำถามจาก
ได้แค่หนึ่งใช่
มันจะเป็นแค่หนึ่ง
สนช.
ไหมคะ
แต่สปท.ทำหน้าที่แค่ปรึกษาหรือเสนอเท่านั้นเองนะคะจะเอาหรือไม่เอาก็ได้
เสนอเห็น ค่ะ
ทีนี้เรามาดูแนวทางการสร้างความปลองดองเราพูดเรื่องการปลองดองมาตลอดในช่วงหลังรัฐประหารปี 49 นะคะแต่ความปลองดองไม่เห็นเคยเกิดขึ้นจริงตอนนี้ก็ยังมีความพยายามอยู่นะคะโดยพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชค่ะสมาชิกสปท.ได้พูดในที่ประชุมสปท.โดยบอกนะคะว่าวันที่ 1 เมษายน ทางด้านของพลเอกเลิศรัตน์พร้อมกับสมาชิกจะเสนอยติเพื่อประกอบการพิจารณาในการตั้งคำถามประชามติก่อนที่จะส่งให้กับสนช.นะคะได้ เสนอให้ตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติขึ้นมาเพื่อให้พิจารณาศึกษาแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ เนื่องจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยนั้นนะคะไม่ได้เขียนไว้ดังนั้นตนจึงอยากเสนอเรื่องนี้ให้รัฐบาลในอนาคตเข้ามาดำเนินการต่อเพื่อที่จะสร้างความปรองดองต่อไปนะคะ นี่คือความพยายามนะคะบอกว่าในร่างรัฐธรรมนูญของนายมีชัยเนี่ยไม่มีเรื่องการจะสร้างความปรองดองตนกับสมาชิกที่จะประชุมกันวันนี้เนี่ยก็เลยจะเสนอนะคะประกอบการตั้งคำถามประชามติ
คนที่มีความพยายามก็เสนอกันต่อไปนะคะแต่ดูหน้าของนายมีชัยเนี่ยค่ะทำคนตายเมื่อปี 34 กันมาแล้วปี 35 กันมาแล้วจะมาเขียนรัฐธรรมนูญสร้างความปรองดองกันได้อย่างไร ทีนี้มาดูนะคะสำหรับคำถามพ่วงจากมุมของสปท.นะคะนายวันชัยสอนสิริค่ะก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าในมุมส่วนตัวเนี่ยจะเสนอเหมือนกันในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะก็บอกว่าตนเองเนี่ยพร้อมนะคะ บรรดาสมาชิกต่างๆเนี่ยจะมีการเสนอยติเพื่อประกอบการพิจารณาในการตั้งคำถามประชามติก่อนส่งให้กับสนช.โดยมีเนื้อหาก็คือเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้ช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน 5 ปีให้นายกรัฐมนตรีมาจากการโหวตของที่ประชุมรัฐสภาได้แก่สส สวเพื่อให้สารงานปฏิรูปกันอย่างต่อเนื่องและประคับประคองสถานการณ์ประชาธิปไตยและความสงบของบ้านเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่าน ทั้งนี้ยติที่ตนเองและเพื่อนสมาชิกจะเสนอดังกล่าวคาดว่าจะมีเสียงสนับสนุนประมาณ 50 ถึง 100 คน วันที่ 1 เมษายนวันนี้นะคะ นี่แหละจะเสนอยติ พิจารณาตั้งคำถามประชามติ โดยจะเสนอไปก็คือเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้ช่วงและเวลาเปลี่ยนผ่าน 5 ปีให้นายกมาจากการโหวตของที่ประชุมรัฐสภา
คือ1 ใน 100คำถามใช่ไหมที่สปท.จะส่งไปที่สนช.
อืม
คือตอนเนี้ยมีสองและคือหนึ่งของพลเอกเลือดรัตน์คณะกรรมการปรองดอง
ใช่ เรื่องปรองดอง
สองคือนายวันชัย
ค่ะ
คือระยะเปลี่ยนผ่าน5 ปีในบทเฉพาะกาลเนี่ยให้สวโหวตเลือกนายกได้
เขาบอกไม่ใช่ความคิดของเขาคนเดียวนะเขาและพร้อมสมาชิก
อืม
เตรียมที่จะเสนอยติในวันนี้ แล้วก็คาด
อืม
มีคนจะเห็นด้วย
ว่าด้วยนายวันชัยบอกว่าอุ้ยมีเสียงสนับสนุนตั้ง50 ถึง 100 คนคำถามเนี้ย
อืม
คือจะเอาให้ได้จริงๆเนาะกับการโหวตเลือกนายกเนี่ย
ท่าที ดิฉันว่าอย่างนั้นแหละท่าทีนายคนนี้ จับทิศทางมา
เออน่าคิด
แล้วก็ action ก่อนคนแรก
อืม
ใช่ใช่
ตลอดเลยแสดงว่ารับสัญญาณอะไรมา
แสดงว่าอย่างนี้ถ้าสมมุตินะคุณนิชนันสมมุติว่ารัฐธรรมนูญ
จาก
ถูกนำไปทำประชามติแล้วเกิดผ่าน
มีคำถามพ่วง
อืม
แล้วคำถามพ่วงคือคำถามนี้
อืม
ก็ต้องถูกนำไปปรับแก้รัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่
ใช่
เพราะว่าบทเฉพาะกาลเขาไม่ได้ระบุว่าสวให้เลือกนายกได้
ใช่
คือถ้าคำถามพ่วงไปกระทบ แล้วก็ต้องกลับมาแก้เนี่ยแล้วมันคือยังไงอ่ะก็ต้องทำประชามติอีกรอบเหรอคะหรือยังไงอ่ะ
ยืดอีกไหมอ่ะ ไม่อะค่ะ
หรือดิฉันกำลังคิดว่า
ก็ผ่านไปเลย
ใช่
ผ่านไปเลย
เพราะว่าไม่ได้มีเขียนเอาไว้ว่าจะต้องกลับมานำไปสู่การทำประชามติอีกครั้ง
ใช่แหละเพราะถือว่าการผ่านร่างรัฐธรรมนูญแล้วรับกับคำถามพ่วงนั่นหมายความว่าก็ผ่านให้ตามนี้ก็ไป
ผ่านแล้วไง
ใช่ใช่
ปรับแก้แล้วค่อย เอาตามนั้นเอาให้พอใจนะคะ
ไป
อืม
ลองมาดูนะคะทางด้านของนายเสรีกันบ้างนะคะนายเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะก็เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.เหมือนกันนะคะก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะคะถึงการตั้งคำถามพ่วงการทำประชามติ อันนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นประเด็นที่แค่ว่าให้สวมีอำนาจโหวตนายกนะคะ แต่มีคนเสนอค่ะ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกต่อไปในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะก็นายเสรีก็ยอมรับนะคะว่าในการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยมีสปท.บางคนเนี่ยเสนอคำถามแบบนั้นเนี่ยมาจริงแต่คงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่เหมาะสมเพราะอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจได้ ทั้งนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคำถามสำคัญที่จะมีการเสนอยติตั้งคำถามประชามติเนี่ยก็มีหนึ่งควรให้รัฐสภาก็คือทั้งสสแล้วก็สวมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ก็เสนอโดยนายวันชัยสอนสิรินะคะ <laughs> แล้วก็สองค่ะ ควรให้มีคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติภายหลังการเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่ง คุณเสรีก็บอกต้องดูว่าสปท.เนี่ยจะเห็นชอบให้ใช้คำถามประชามติใดส่งไปให้สนช.พิจารณาตัดสินในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะ
ป้าโท มีใครออกตัวแรงกว่าคุณวันชัยเนี่ย
โอ้ย
ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนต่อไป
ไม่
ถูกใจนั่นน่ะ
ค่ะนายวันชัยเนี่ยเสนอให้รัฐสภาโหวตนายกได้
ค่ะ ใช่
แต่ว่าไอเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อเนี่ยมีสปท.เสนอ
ก็นี่
โอ้
แต่ไม่
ไงดิฉันถึงตั้ง
ดีนะ
ได้ระบุ
คำถามไงว่ามีใครเนี่ยตั้งคำถามถูกใจกว่านายวัน
เออ
อ๋อ
ชัยเพราะนายวันชัยเนี่ยเอาแค่ให้สวเนี่ยโหวตนายกได้แต่มีใครที่โหตั้งคำถาม
โอ้ มันไม่ใช่สาระ
อ๋อ
ได้
โอ้ย
หนักกว่านั้นอีก
ถูกใจมากเลยเนี่ย
ถูกใจดิฉันมากเลยนะ
แต่ไม่กล้าทำน่ะ
นี่คนนี้เนี่ยใจจริงๆอาจจะอยากไปถอดรองเท้าพลเอกประยุทธ์ก็ได้
หรือมัดเชือก
แต่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม
อ่ะ
ไปได้วัดกันไปเลยอยู่ต่อหรือไป
ค่ะ ไม่ต้องใช้มีดโกนเลยนะคะหน้าแข้งเนี่ย
ไม่ต้องแวกอะ เงียบ
ลิ้นกระดาษทราย
<laughs> โดนด่าไป
มาที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการประสานงาน3ฝ่ายค่ะที่ประกอบไปด้วยครม.สนช.แล้วก็สปท.นะคะว่าเป็นการหารือเรื่องรัฐธรรมนูญหลายมาตราที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศซึ่งอาจจะมีผลต่อการดำเนินงานนะคะแต่ว่าไม่ได้พูดคุยถึงประเด็นการลดเวลาทำงานของสปท.จาก1ปีเป็น120วันหรือว่า4เดือนเนี่ยนะคะหลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ทั้งนี้เชื่อว่าการลดเวลาการทำงานของสปท.เนี่ยจะไม่กระทบกับการดำเนินการปฏิรูปประเทศเพราะสปท.ได้เสนอข้อมูลถึงรัฐบาลให้ดำเนินงานแล้วในบางส่วนจากนี้ไปค่ะต้องพิจารณางานที่สวเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อออกแบบการทำงานร่วมกันแล้วก็เตรียมส่งผ่านการปฏิรูปให้รัฐบาลใหม่ต่อไปนะคะก็คือประเด็นเนี่ยเขาจะปรับรูปแบบการทำงานให้มันสอดรับกับร่างรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้สวเนี่ยมีหน้าที่ปฏิรูปประเทศนั่นเองเพราะว่าสปทเนี่ยถูกลดอำนาจไปแล้วแล้วก็ไปให้อำนาจสวแทนก็จะมีการปรับรูปแบบกันนะคะ
ตัดไปเลยก็ได้นะ <laughs> ได้ไม่เปลืองงบนะคะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าคนที่จะทำปองดองเนี่ยจริงๆแล้วที่ พลเอกเลิศรัตน์เสนอไปเนี่ยก็มีคสช.อยู่แล้วนะคะในช่วงนี้เพราะว่าบิ๊กป้อมบอกเองว่าการเรียกมาพูดคุยอบรมเนี่ยเพราะต้องการสร้างความปลองดองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการสร้างความปลองดองไม่จำเป็น ส่วนประเด็นเรื่องสนช.ที่ระบุไว้ในบทเฉพาะกาลเนี่ยเพราะเดินหน้าปฏิรูปแล้วก็เหมือนพยายามที่จะคุมให้รัฐบาลเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมีสปท.เห็นไหมคะไม่มีความจำเป็นก็ตัดไปจะได้ประหยัดงบประมาณแผ่นดิน จะได้มีเงินมาทำรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปโคราชนะคะ มาต่อกันที่มุมความเห็นของประธานนปช.ค่ะ เกี่ยวกับกรณีเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่เหมือนจะวิจารณ์ไม่ได้คำว่าวิจารณ์ไม่ได้นั่นก็คือวิจารณ์ในทางดีเนี่ยได้ หรือว่าพูดถึงทางดีได้นะคะวิจารณ์ในทางร้ายที่จะนำสู่การคว่ำเนี่ยไม่ได้ คุณจตุพรก็เลยบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะวิจารณ์ไม่ได้นะคะมาดูกันค่ะ โดยประธานนปชค่ะคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดในรายการมองไกลนะคะว่าถ้ารัฐบาลหรือว่ารัฐเนี่ยค่ะนำผู้วิจารณ์ไปเข้าหลักสูตรปรับทัศนคติย่อมสะท้อนถึงการเป็นรัฐที่แตะต้องไม่ได้โดยรัฐเช่นนี้จะประสบแต่ความล้มเหลวแล้วก็เกิดหายนะที่เลวร้ายยิ่งขึ้นขณะนี้บรรยากาศประเทศดูเหมือนเป็นการชวนให้ไปรับร่างรัฐธรรมนูญได้ถ้าชวนไปคว่ำก็จะติดคุก10 ปีหรือพยายามอธิบายว่าพูดข้อดีข้อเสียของร่างรัฐธรรมนูญได้แต่พูดให้ตัดสินใจลงประชามติไม่ได้และถ้าใครมีความคิดเห็นต่างจากรัฐบาลต้องเข้าหลักสูตรปรับทัศนคติจึงทำให้บ้านเมืองอยู่ในบรรยากาศอันเลวร้ายเมื่อวิจารณ์รัฐไม่ได้จึงทำให้เป็นรัฐแตะต้องไม่ได้แล้วไม่ต้องฟังใครชอบแต่เสียงสอพรถ้าใครไม่เยินยอจะถูกนำไปอบรมเข้าหลักสูตรปรับทัศนคติฟังเสียงคุณจตุพรค่ะ
สำนวนไทยก็บอกแล้ว หวานเป็นลมขมเป็นยา การสรรเสริญเยินยอหรือการสอพลอเนี่ยนะครับ นำพาไปสู่รัฐที่จะประสบกับความหายนะ และจะเป็นรัฐที่ล้มเหลว เพราะมันไม่มีรัฐใดครับที่ดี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  เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น เช่นที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอะ นี่แปลว่าต่อไปใครเข้าไปตรวจสอบอะไรพูดอะไรก็ต้องโดนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะครับเคารพบนความคิดเห็นที่ต่างกัน ลองดูบรรยากาศเนี่ยนะครับวันที่มีการแถลงเรื่องอุทยานราชภัฏ ก็เป็นท่วงทำนองของการให้เหตุผลระหว่างกัน ไม่เห็นว่าจะต้องไปกระทบกระทั่งอะไรกันเลยครับ มันกลายเป็นสังคมที่คนสามารถเนี่ยนะครับสัมผัสกันได้ ถ้ารัฐใดเนี่ยครับประชาชนแต่ต้องไม่ได้ กลายเป็นรัฐที่ศักดิ์สิทธิ์ใครแต่ต้องมีอันเป็นไปนั้น วันนี้ต้องถามใจท่านว่า ท่านบริสุทธิ์ผุดพอง หรือองคาพยพของท่านบริสุทธิ์ผุดพองกันทุกคนหรือไม่ ถ้ากลไกมันถูกนะครับทำไมต้องไปย้ายผู้ว่า แล้วก็บอกว่ามีเรื่องการทุจริตก็แปลว่าเรื่องการทุจริตก็มีอยู่จริงเห็นไหม
กรณีผู้ว่าวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าเมียกลาง มีผู้ว่าอีสานหนึ่ง
ผัวขี้โกงเมียสุดกลาง
เมียคนนั้นคือคนที่ไปแอบอ้างเรื่องอผสหรือเปล่าไม่ทราบนะคะคนละที่เลยนะคะหาชื่อแล้วไม่ใช่มาต่อที่คุณจตุพรค่ะคุณจตุพรได้บอกนะคะว่าการปรับทัศนคติคนที่
นะ
วิจารณ์รัฐนั้นควรที่จะพิจารณาด้วยว่าวิจารณ์แบบสาดเสียเทเสียหรือไม่ถ้านำเสนอในสิ่งที่เป็นปัญหาของชาติ